ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับเพจ Slot Hacker ของเรานะ วันนี้นะผมก็จะมาแนะนำเกมแล้วก็แนวทางการใช้สูตรให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ โดยที่วันนี้นะผมจะมาดูสูตรพร้อมกับแนะนำแนวทางการซื้อ free spin นะครับ วันนี้มาในรูปแบบการซื้อ free spin นะ ผมดูสูตรอยู่ที่ 93% นะครับกับเกม Egypt Book นะ วันนี้ก็จะมาใช้แนวทางการซื้อ free spin บวกกับการดูสูตรไปด้วยนะครับ เกม Egypt Book นี่นะครับมันเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 300 บาทนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะยังไม่มีแนวทางการเล่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็เป้าหมายแรกเลยก็คือกำตังเข้ามา 300 นะ แล้วก็เข้าไปซื้อ free spin ในเกมนี้กันนะครับ ที่ผมเลือกเกม Egypt Book นี่นะมารีวิวให้กับเพื่อนๆเนี่ยต้องบอกว่าผมทดลองมาหลายเกมแล้วนะ ของค่าย PG เนี่ยเกมนี้นะมันดูว่ารูปแบบการแจกโบนัสของมันเนี่ยดูคุ้มสุดแล้วนะในการซื้อ free spin นะครับผมก็เลยดูสูตรแล้วก็เข้ามารีวิวเกมนี้ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ขั้นต่ำในราคา 300 นะ แต่อย่าลืมนะก่อนจะซื้อเนี่ยก็ต้องดูสูตรก่อนด้วยนะครับรูปแบบของการแจกรางวัลเนี่ย มันจะต้องได้ scatter อย่างน้อยก็ 4-5 ตัวนะครับนี่เราได้มา 5 ตัวใช่ไหมแล้วก็ไปสุ่มเลือกวงล้อกันนะครับที่ผมบอกว่ามันดูได้เยอะกว่าเกมอื่นๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเราสุ่มเนี่ยแล้วมันได้สักคูณ 19 แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยตัวโบนัสคูณเนี่ยมันเป็นสัก 5 หรือ 10 เนี่ยเนาะมันก็ทำให้เรามีโอกาสได้โบนัสสูงขึ้นนะ ถือว่าเป็นการซื้อ free spin ที่ คุ้มค่านะสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ผมก็ลงทุนมา 300 บาทนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยเรามีทุน 300 ใช่ไหมเราก็หวังกำไรสัก 300 บาทก็คือ 1 เท่าตัวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ สำหรับคนไหนยังไม่มีแนวทางการเล่นนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำแนวทางการเล่นเบื้องต้นนะ มาในรูปแบบของการซื้อ free spin นะครับคนไหนสนใจอยากได้สูตรแล้วก็อยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยมันลงทุนไม่แพงด้วยเนาะ300 บาทนะครับวันนี้ก็มาแนะนำแล้วก็รีวิวเกมพร้อมกับการดูสูตรให้กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนคนใหม่เนี่ยหรือมือใหม่เนี่ยสนใจนะครับ อยากลองซื้อ free spin ดูบ้างเนาะก็ ทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้นะสอบถามเราได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราได้มา 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เนาะถือว่าอันนี้เนี่ยเข้าโบนัสใหญ่ดีเลยนะครับตอนแรกเนี่ยเราตั้งเป้าไว้300 บาทใช่ไหมนี่ก็ถือว่าเขาเรียกว่าสูตรติดนะ ต้องบอกว่านี่ได้โบนัสก้อนใหญ่เลยนะครับลงทุนแค่300 บาทเท่านั้นนะ อย่างที่บอกนะผมก็พยายามแนะนำเกมแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์เกมที่มันได้โบนัสดีๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับนี่ได้มา 3,455 บาทนะครับ อย่างที่บอกเราต้องมีแนวทางการเล่นนะสูตรเนี่ยมันเป็นคู่มือ แต่ถ้าเรามีแนวทางการเล่นอย่างเดียวแล้วเราไม่ดูสูตรไปด้วยเนี่ยมันก็เหมือนเราปิดตาข้างนึงเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาแนวทางการเล่นของเราเนี่ยไปปรับใช้ยังไงใช่ไหม โอเคแหละตอนนี้ผมมีแนวทางการซื้อ free spin และผมมีเงิน300ด้วย ผมก็ต้องการสูตรด้วยนะเพราะว่าดูว่าโบนัสของเกมนั้นเนี่ยมันจะออกตอนไหนใช่ไหม วันนี้ก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเพจเราได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะ เพจเรานี่ก็พยายามทำคลิปแนะนำแนวทางเกมแล้วก็วิธีการใช้สูตรเนี่ย เป็นคำแนะนำให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆเลยนะครับคลิปของเรานี่ก็พยายามทำออกมาหลายรูปแบบเนาะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนนี่อาจจะเป็นสายซื้อ free spin มั่งหรืออาจจะเป็นสายชอบปั่นนะครับก็พยายามทำมา support ให้ได้หลายรูปแบบนะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยเนาะ วันนี้ก็มาในรูปแบบของการซื้อ free spin นะเห็นหลายคนชอบสอบถามเข้ามาว่าซื้ออะไรยังไงนะครับวันนี้ผมก็มาแนะนำให้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Egypt Book เพราะว่าลองแล้วมันดูว่าได้ โบนัสดีนะครับแล้วก็ลงทุนไม่แพงเนาะ ก็แค่300บาทเท่านั้นนะครับก็เหมือนเรากำตังเข้าไป300เอ้ยหวังโบนัสได้สักอีกสัก300ก็พอวะ อะไรแบบนี้เนาะ แต่นี่มันก็ได้เกินเป้ามาเยอะนะครับ แต่ถ้าได้เกินเป้าก็ไม่จำเป็นต้องไปทอนเขานะไม่ใช่แบบโหได้ 3,000 เมื่อแต่เราตั้งเป้า300ก็ปั่นไปต่อให้มันเหลือสัก300แบบนี้ก็ไม่เอานะครับมันได้เยอะแล้ว ก็ดีนะครับ เนาะ นี่เราก็19 free spin ใช่ไหมเราได้มา 3,902 บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะอยากได้สูตรไปดูแล้วก็อยากได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาหาเราได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาทำคลิปนำเสนอวิธีการใช้สูตรแล้วก็แนวทางของการเลือกเกมเบื้องต้นเนี่ยในรูปแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย